สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้พบกับครูไม้นะคะในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือวิชาสังคมของนักเรียนขึ้นมานะคะอ่าแล้วเปิดไปหน้าที่ เปิดไปหน้าที่สิบสี่นะคะ วันนี้จะเรียนไปควบคู่กับคุณครูนะคะอ่าในชั่วโมงนี้แล้วก็ในชั่วโมงหน้าเลยนะคะอ่านักเรียนดูนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ เปิดในหนังสือสังคมนะคะ หน้าที่สิบสี่นะคะ หลักธรรมแรกที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือโอวาทสาม โอวาทสามก็ต้องมีกี่ข้อคะอ่าสามข้อ หรือที่เราเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์นะคะ แต่ถ้าเรียกสั้นๆก็คือโอวาทสาม โอวาทสามนะคะ ข้อที่หนึ่งคือการไม่ทำความชั่วนะคะ ข้อที่สองคือการทำความดี และข้อที่สามคือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะอ่าหลักธรรมอันแรกของเรานะคะ ต่อมามาดูหลักธรรมอันที่สองก็คือเบญจศีลนะคะ เบญจศีลจะมาคู่กับเบญจธรรมนะคะ เบญจศีลคือข้อปฏิบัติเพื่อละเว้นจากการทำความชั่วทั้งปวง มีอยู่ห้าประการนะคะ ก็คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ก็คือห้ามฆ่าสัตว์นั่นเอง สอง ห้ามลักทรัพย์ สาม ห้ามประพฤติผิดในกาม สี่ ห้ามพูดโกหก ห้า ห้ามเสพสิ่งของมึนเมานะคะ นักเรียนสามารถดูได้ในหนังสือนะคะ หน้าที่สิบสี่นะคะ ต่อมาเปิดหนังสือหน้าที่สิบห้านะคะ แล้วก็ดูตามคุณครูไปนะคะ เบญจธรรม เบญจธรรมคือข้อปฏิบัติเพื่อให้บุคคลได้กระทำความดีมีอยู่ห้าประการนะคะ ข้อที่หนึ่งคือมีความเมตตา ข้อที่สองประกอบอาชีพสุจริต ข้อที่สามมีความสำรวมในกาม ข้อที่สี่พูดความจริง และข้อที่ห้าไม่ผู้เป็นผู้ไม่ประมาทนะคะอ่ะต่อมานะคะจำไว้เลยนะคะ เบญจศีลกับเบญจธรรมจะเป็นหลักธรรมคู่กันนะคะ ต่อมาไตรสิกขานะคะ หน้าที่สิบห้านะคะ ไตรสิกขาคือข้อปฏิบัติที่ต้องศึกษาสามประการนะคะ ข้อที่หนึ่งคือศีลนะคะ ข้อที่สองคือสมาธิ และข้อที่สามคือปัญญานะคะ ให้นักเรียนนะคะศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนของเรานะคะ ในหน้าที่สิบห้านะคะ ต่อมาหลักธรรมต่อมาก็คือพรหมวิหารสี่นะคะ หนึ่ง เมตตา เมตตา หมายถึงความรักความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข มีข้อเดียวไหมคะ ไม่นะคะ มีทั้งหมดสี่ข้อ เขาบอกแล้วว่าพรหมวิหารสี่ก็ต้องมีสี่ข้อนะคะ นักเรียนศึกษาได้ในหนังสือหน้าที่สิบห้านะคะ ต่อมากรุณา กรุณาคือความสงสารอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ต่อมาคือมุทิตา การพอยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และสี่ก็คืออุเบกขาวางใจเป็นกลาง ไม่เอ็นเอียง ขอโทษค่ะ ไม่เอ็นเอียงด้วยความรักหรือความชังนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนเปิดหน้าที่สิบหกนะคะ อ่า เป็นหลักศรัทธาสี่นะคะ ศรัทธาสี่คือความเชื่อที่ประกอบไปด้วยเหตุผลสี่ประการนะคะ นักเรียนสามารถศึกษารายละเอียดได้ในหนังสือหน้าที่สิบหกนะคะ หนึ่งคือเชื่อกรรม สองคือเชื่อผลแห่งกรรม สามคือเชื่อ เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตน และสี่เชื่อในพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นความจริงนะคะ นักเรียนศึกษารายละเอียดได้หน้าที่สิบหก สิบเจ็ดเลยนะคะ ต่อมาเปิดในหนังสือนะคะ หน้าที่สิบแปดนะคะ ก็จะเป็นพุทธคุณสามนะคะ พุทธคุณของพระพุทธเจ้ามีสามประการนะคะ อันแรกคือพระปัญญาคุณนะคะ ปัญญาที่ทำให้พระองค์ตรัสรู้ธรรมด้วยพระองค์เอง แล้วทรงสอนผู้อื่นให้รู้ตามนะคะ ต่อมาพระสุ ขอโทษค่ะ ต่อมาพระวิสุทธิคุณนะคะ ก็คือดวงจิตของพระองค์ที่มีความสะอาด บริสุทธิ์ สงบผ่องใสนะคะ และอันที่สามก็คือพระกรุณาธิคุณนะคะ ก็คือความกรุณาที่เสด็จไปสั่งสอนประชาชนให้ได้รู้ธรรม นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือหน้าที่สิบแปดนะคะ ต่อมาหลักกรรมนะคะ ในหน้าที่สิบแปดเหมือนเดิมค่ะ หลักกรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนและเน้นเรื่องกรรม นะคะ เรื่องกรรม พระพุทธเจ้าเน้นนะคะ กรรมหมายถึงการกระทำนั่นเอง การกระทำก็แบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือการกระทำที่ดีกับการกระทำที่ไม่ดี การกระทำที่ดีเราเรียกว่ากุศลกรรม การกระทำที่ไม่ดีเราเรียกว่าอกุศลกรรม จำเลยว่า อะคือไม่นะคะ ก็คือมันไม่ดีนั่นเองนะคะ ถ้ามีคำว่าอะข้างหน้านะคะ ต่อมา หน้าที่สิบแปด เช่นเคยเช่นเดิมนะคะ สุจริตสามและทุจริตสามนะคะ สุจริตสามก็คือการประพฤติชอบ กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต คือการประพฤติชอบด้วยกาย วจีก็คือการพูดนะคะ แล้วก็มโนก็คือใจนะคะ ความคิด ทุจริตสามก็คือการกระทำความชั่ว กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ก็คือการทำความชั่วทางกาย ใช่ไหมคะ อ่า การทำความชั่วทางวาจา แล้วก็การทำความชั่วทางใจนั่นเองนะคะ ต่อมา กตัญญูกตเวทีต่อประเทศชาตินะคะ อ่า หนึ่งเลย อ่ะ ก่อนที่เราจะไปหนึ่ง นักเรียนเปิดหน้าที่สิบเก้าก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี เป็นพลเมืองดีของชาตินะคะ ข้อที่สอง เคารพศรัทธาและยึดมั่นในพระรัตนตรัยนะคะ ข้อที่สาม ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ข้อที่สี่ มีความสามัคคีเป็นอันหนึ่ง ใจเดียว มีความรักใคร่กลมเกลียวกัน และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะ ข้อที่ห้า มีความจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ข้อที่หก ร่วมใจ กันรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาตินะคะ ข้อที่เจ็ด มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ และข้อที่แปดก็คือช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติอย่างเคร่งครัดนะคะ ต่อมาหลักธรรมต่อมานะคะ ก็คือมงคลสามสิบแปดประการนะคะ ในชั้นเรานะคะจะเรียนแค่สามประการด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ ความเคารพนักเรียนสามารถเปิดไปดูพร้อมๆครูได้ในหนังสือหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ความเคารพก็คือการแสดงออกที่แสดงถึงการยอมรับนับถือต่อบุคคลสถานที่สิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจด้วยความอ่อนน้อมอ่อนโยนอย่างเหมาะสม นะคะอ่า เช่น การแสดงออกทางกายก็คือการไหว้การลุกขึ้นยืนต้อนรับ การให้ที่นั่งแก่ผู้ที่เคารพ การหลีกทางให้ ถ้า การแสดงออกทางวาจาก็คือการพูดจาไพเราะไม่พูดหยาบคาย และการแสดงออกทางใจก็คือการระลึกนึกถึงพระคุณอยู่เสมอนะคะ ต่อมา เรายังอยู่ในมงคลสามสิบแปดนะคะ เราเรียนข้อที่สองของมงคลสามสิบแปดก็คือ การถ่อมตนนะคะ การแสดงความรู้ความสามารถหรือฐานะในลักษณะที่ต่ำกว่าที่เป็นจริง พิจารณาข้อบกพร่องของตนเอง ไม่อวดตัว ไม่ดื้อรั้นถือดีนะคะ อ่า อันแรกก็คือ มีกิริยาอ่อนน้อม การแสดงกิริยาท่าทางที่นุ่มนวล อ่อนโยนต่อผู้คนทั่วไปนะคะ รู้จักที่ต่ำที่สูง สงบเสงี่ยมเจียมตัวนะคะ ต่อมาก็คือทางอะไรนะคะ ทางวาจานะคะ มีวาจาอ่อนหวาน พูดจาสุภาพอ่อนโยน ไม่พูดโอ้อวดยกตัว ไม่พูดนินทาผู้อื่นนะคะ อ่า รู้จักกล่าวคำว่าขอโทษหรือขอบคุณนะคะ ต่อมา มีจิตใจอ่อนโยน มีจิตใจที่เอื้ออาทร ต้องการให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ และมีความสุข และให้อภัยอยู่เสมอนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะก็คือ การทำความดีให้พร้อมไว้ก่อนนะคะ การทำความดีให้พร้อมไว้ก่อน เป็นการสะสมความดีที่จะส่งผลให้เกิดความสุข ความเจริญ ได้ในภายภาคหน้านะคะ หลักการทำความดีคือบุญบุญกิริยาวัตถุสามนะคะ บุญกิริยาวัตถุสามคือ หนึ่ง ก็ต้องมีกี่ข้อนั่นเอง สามข้อนะคะ หนึ่ง คือทานามัย ทานามัยก็คือ การทำความดีด้วยการให้ เช่น ให้อภัย ให้สิ่งของ ให้กำลังใจ ให้ความรู้ ต่อมา ศีลมัย ศีลมัยก็คือการทำความดีด้วยการรักษาศีล เช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ของผู้อื่น และสาม ภาวนามัยนะคะ ก็คือการทำความดีด้วยการเจริญภาวนา และการรักษาจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์อยู่เสมอนะคะ อ่ะ ตั้งแต่นะคะที่คุณครูพูดมาเนี่ย ให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ โดยคุณครูเนี่ยให้เวลา สอง ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยเราเรียนวิชาสังคม สอง ชั่วโมงใช่ไหมคะ อ่ะ คุณครูให้เราเนี่ยศึกษานะคะได้ สอง ชั่วโมงเลยนะคะ อ่า ชั่วโมงต่อไปคุณครูก็จะไม่มีวิดีโอให้แล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยศึกษาเรื่องนี้ไปนะคะ อ่า ก็จะศึกษาได้ในวันอะไรบ้างเอ่ย วันที่เรามีเรียน อ่า ก็ศึกษาได้ในวันอะไรคะ เรามีเรียน อ่า ในวันจันทร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ศึกษาอีกทีในวันพฤหัสบดีนะคะ ครูให้เวลาสองวันคือวันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ ในการศึกษาเรื่องหลักธรรมนะคะ อ่า เสร็จแล้วถ้านักเรียนเสร็จแล้วนะคะ มีงานหนึ่งชิ้นนะคะ ง่ายๆ ง่ายมากเลยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยหยิบสมุดขึ้นมานะคะ แล้วก็เขียนคำชี้แจง ให้นักเรียนบันทึกการปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือตามหัวข้อที่กำหนดนะคะ อ่ะ คุณครูยกตัวอย่างนะคะ เช่น คุณครู นับถือศาสนาพุทธ คุณครูก็เขียนไปเลยนะคะตรงนี้ว่า อุ๊ยขอโทษค่ะ เขียนไปเลยตรงนี้ว่า พุทธนะคะหลักธรรมนะคะที่คุณครูใช้นะคะหลักธรรมที่ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอคือ พรหมวิหารสี่นะคะหรือนักเรียนจะเป็นหลักธรรมอื่นก็ได้ที่แต่ต้องเป็นหลักธรรมที่เราเรียนในหนังสือเรียนนะคะตั้งแต่หน้าที่สิบสี่จนถึงหน้าที่ยี่สิบสามนะคะอ่า เลือกมาหนึ่งหลักธรรมนะคะที่เราสามารถปฏิบัติได้นะคะอ่ะครูเลือกพรหมวิหารสี่ใช่ไหมคะอ่ะต่อมาวิธีการปฏิบัติตนมีดังนี้ครูก็เขียนเลย หนึ่ง แสดงความรักและความปรารถนาดีต่อพ่อแม่ สอง ช่วยพยุงผู้สูงวัยให้ข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย อ่า สาม แสดงความยินดี กับเพื่อน ทุกครั้งที่เพื่อนได้รับรางวัล อ่า สี่ ไม่เข้าข้างเพื่อนที่ทำผิดและพยายามตักเตือนเพื่อนที่กำลังทำผิดอยู่อ่ะครูก็เสร็จแล้วในงานนี้นะคะให้นักเรียนทำงานนี้ใส่สมุดนะคะอ่าและถ้าเกิดใครอยากจะส่งให้คุณครูดูในไลน์นะคะให้นักเรียนเขียนชื่อใต้ชิ้นงานด้วยนะคะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ใต้ชิ้นงานก่อนที่จะถ่ายลงไลน์นะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงนี้และชั่วโมงหน้านะคะคุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ